สวัสดีครับ พบกับเข็มปีอีกแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับสถานการณ์นะครับในปลายปีนี้ที่คิดว่าหลายๆ คนน่าจะเตรียมตัวในเรื่องของการวางแผนการออกไปท่องเที่ยว ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญครับเวลาคุณออกไปท่องเที่ยวแล้วนะครับ สิ่งที่คุณขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นั่นก็คือเจ้าตัวกล้องโดยเฉพาะวันนี้ผมจะพูดถึงเจ้า A7C ครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ แต่เราไม่ได้มาคุยในเรื่องของเทคนิคการใช้งานครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าสำหรับใครที่อยากออกไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็สามารถเก็บได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ แบบชิลๆในการพกพาที่น้อยที่สุด แต่คุณจะได้ครบทุกอย่าง วันนี้เราจะต้องพกพาอะไรไปบ้าง และมีอะไรที่จำเป็นบ้างสำหรับ A7C ไปชมกันครับ มาดูเรื่องแรกกันก่อนครับ แน่นอนว่ามีกล้องแล้วคุณก็จะต้องมีเลนส์โดยเฉพาะสำหรับใครหลายคนที่มีเลนส์ของ Sony อยู่แล้วอาจจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่เพิ่งมี A7C ตัวแรก แล้วรู้สึกว่าอยากจะมีเลนส์ที่พกพาสะดวก เพราะสาเหตุที่คุณเลือก A7C ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องการความเล็กเบาและก็สะดวก เพราะฉะนั้นการมีเลนส์ที่เหมาะกับการใช้งานของกล้อง ในฟังก์ชันคล้ายๆกันก็คือเล็กเบาสะดวก มันก็มีเลนส์ของ Sony อยู่หลายตัวครับให้เลือกใช้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเลนส์เจ้า 3 ตัวนี้ครับ Compact G ครับ ซึ่งเลนส์3ตัวนี้เป็นเลนส์เกรดโปรในน้ำหนักและราคามือสมัครเล่นครับ ซึ่งที่เห็นนะครับเราก็จะมีเลนส์ทางยาวโฟกัสที่ 24 มิลนะครับ 40 มิล แล้วก็ 50 มิล ทั้งหมด 3 ตัวสำหรับผมแล้วถ้าให้แนะนำนะครับ การใช้งานสำหรับใครที่ยังไม่มีเลนส์ทางยาวโฟกัสในช่วงนี้ ผมแนะนำว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องมีทั้ง 3 ตัวก็ได้ครับ แต่อย่างน้อยคิดว่าเพื่อให้สะดวกกับการใช้งาน แล้วก็ใช้งานที่สะดวกและหลากหลายมากขึ้น อยากให้มีการจับคู่อย่างน้อยสัก 2 ตัวก็คือตัวหลักก็คือที่ 24 มิล เพราะแน่นอนว่าสำหรับการออกไปถ่ายภาพท่องเที่ยว คุณอาจจะจำเป็นในเรื่องของการเก็บภาพบรรยากาศสถานที่รวมไปถึงห้องพักสวยๆที่คุณกำลังพักอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารที่คุณชื่นชอบ พูดแบบนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่า 24 มิลลิเมตรเนี่ยจะเหมาะแค่กับการถ่ายภาพวิวหรือถ่ายภาพบรรยากาศเท่านั้นครับ แต่ความจริงแล้วที่ผมสังเกตมาเลนส์ 24 มิลเนี่ยมักเป็นเลนส์ที่สาวๆ ค่อนข้างจะโปรดปราน เพราะเนื่องจากว่าเมื่อเรานำมาใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคล จะทำให้สุภาพสตรีหรือว่าคนในภาพดูเพรียวขึ้น ซึ่งผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่มีคู่รักไปด้วยหรือว่าสาวๆ เลนส์ 24 มิลไม่ควรพลาดครับ ต่อมาเลนส์ 40 มิลและ 50 มิลนะครับ เลนส์ 2 ตัวนี้มีขนาดรูรับแสงที่ f 2.5 ก็ถือว่ากว้างพอสมควรครับ ในการถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพบุคคลก็สามารถทำภาพชัดตื้น หรือที่เรามักนิยมเรียกว่าหน้าชัดหลังเบลอ แต่สำหรับผมแล้วครับจะเลือก 40 หรือ 50 ส่วนตรงนี้จริงๆแล้ว ถึงแม้จะต่างกันเพียงแค่ 10 มิลลิเมตรครับ แต่มันก็มีความต่างอยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ผมแนะนำว่าเป็นไปได้ลองไปทดลองดูครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ เจ้าเลนส์ตัว Compact G 3 ตัวนี้นะครับ ก็มีคุณสมบัติสำหรับเรื่องวิดีโอ แน่นอนว่าคุณใช้ A7C ที่คุณต้องการมีน้ำหนักเบา คุณก็อยากจะใช้เลนส์ที่มีน้ำหนักเบาและก็ใช้งานง่ายเหมือนกัน ทั้ง 3 ตัวเนี่ยแต่ละตัวมีน้ำหนักไม่ถึง 2 ขีดหรือว่าไม่เกิน 200 กรัม เพราะฉะนั้นไม่เป็นภาระในการใช้งานของคุณอย่างแน่นอน รวมไปถึงเจ้า 3 ตัวนี้ก็มีวงแหวนในเรื่องของการปรับค่ารูรับแสงที่ตัวเลนส์ เพราะฉะนั้นสำหรับการใช้งานวิดีโอเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ และยังให้ปุ่ม Focus Hold Button หรือว่าปุ่มฟังก์ชันที่คุณจะสามารถ custom ฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น เจ้าเลนส์ Compact G 3 ตัวนี้ครับ มีฟิลเตอร์อยู่ที่ 49 มิลลิเมตรทั้ง 3 ตัวเลย นั่นหมายความว่าสำหรับใครที่พกเซตนี้แล้วชอบถ่ายวิดีโอ แล้วต้องการใช้พวก ND filter ในการถ่ายภาพวิดีโอให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น คุณก็พก ND filter เพียงแค่เบอร์เดียวก็สามารถใช้ได้กับเลนส์ทั้ง 3 ตัวนี้ครับ ฟังกันมาพอควรแล้วครับสำหรับเลนส์ Compact G 3 ตัวนี้ครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าก็มีเลนส์ Sony ตัวอื่นๆที่ใช้งานได้เช่นกัน อันนี้ผมคงไม่ปฏิเสธครับ แต่ถ้าเกิดจะให้พูดกันตรงๆ เจ้าเลนส์3ตัวนี้ที่เรียกว่า Compact G มันโดนผลิตและดีไซน์มาสำหรับเจ้า A7C โดยเฉพาะทั้งในเรื่องของการใช้งาน น้ำหนัก แล้วก็support ในเรื่องของภาพนิ่งและวิดีโอสำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าคุณมี A7C แล้ว แล้วคุณไม่มี Compact G ไว้ในครอบครองเลย ผมก็ว่ามันก็ดูกระไรกระไรอยู่นะครับ มาต่อกันครับ มีกล้องแล้ว มีเลนส์แล้วสำหรับคนที่จะออกทริปท่องเที่ยวที่ขาดไม่ได้ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะเดินทางกันแค่คนเดียว หรือว่าเดินทางกันเป็นคู่ อุปกรณ์เสริมในการใช้งานในการออกไปถ่ายภาพท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่จะช่วยให้คุณใช้งานได้สะดวกขึ้น ตัวต่อมาที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือเจ้าตัว Bluetooth Grip ของ Sony หรือจะเรียกให้เต็มยศของเขานั่นก็คือว่า GP VPT 2 BT นั่นแหละครับ ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า Bluetooth Grip นะครับ จริงๆ แล้วเจ้า grip ตัวนี้นะครับก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการใช้งาน โดยเฉพาะสำหรับคนที่เดินถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่าย vlog นั่นเอง การเดินถ่ายตัวเองและมีอุปกรณ์จับถือก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกคล่องแคล่ว รวมไปถึงการเชื่อมต่อก็เป็นลักษณะของบลูทูธไม่ต้องมีสายมาให้ยุ่งยาก และที่สำคัญครับ มันไม่ได้เป็นแค่ที่จับเพียงอย่างเดียว ถ้าให้พูดกันง่ายๆ มันก็คือรีโมทตัวหนึ่งดีๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในเรื่องวิดีโอเท่านั้น อาจจะช่วยในเรื่องของภาพนิ่ง รวมไปถึงเจ้า grip ตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเป็น tripod เล็กๆ ให้คุณใช้งานง่ายๆ ไปเที่ยวท่องเที่ยว ตั้งกล้องในร้านอาหารก็ดูไม่สะดุดตา นอกจากนั้นเวลาคุณถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าคุณจะหันกล้องมาถ่ายตัวเอง หรือว่าหันกล้องไปถ่ายข้างหน้า คุณก็ใช้เจ้าตัว grip ตัวนี้ในการเพียงแค่กดแล้วก็หมุนกล้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบออกไปท่องเที่ยว ไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือว่าจะไปเป็นคู่ เพราะฉะนั้นเจ้า grip ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น grip ที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณใช้งานในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอได้หลากหลายมากขึ้นสำหรับผมแล้วถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณควรจะมีติดไว้ในกระเป๋าเวลาคุณออกไปท่องเที่ยวครับ ต่อมาครับพูดถึงวิดีโอแล้วจะไม่พูดถึงไมค์ก็คงจะไม่ได้ครับ สำหรับเจ้าตัว A7C ครับเป็นกล้องที่มี MISU หรือว่าเจ้าตัว Multi Interface Shoe ที่รองรับระบบดิจิตอลซึ่งตอนนี้ไมค์ของ Sony ที่ผมแนะนำน่าจะเป็น 2 รุ่นที่รองรับระบบดิจิตอลโดยสมบูรณ์สำหรับเจ้า A7C นั่นก็คือเจ้าไมค์ wireless นะครับ ECM W2BT ก็คือเป็นไมค์ wireless ที่ผมใช้พูดอยู่ตอนนี้ครับสำหรับใครที่ชอบไมค์เป็นไมค์ shotgun ก็จะมี ECM B1M นะครับซึ่งไมค์ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติในการใช้งานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งานหรือสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องไมค์นะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเลือกใช้ไมค์ไปเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปดูที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ ที่สำคัญและขาดไปได้ในการใช้งานนั่นก็คือตัวแบตเตอรี่นั่นเองครับสำหรับผมแล้วถึงแม้เจ้า A7C เนี่ยจะมีแบตเตอรี่แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแต่สำหรับการไปท่องเที่ยวคุณคงไม่อยากเสียอารมณ์กับการที่แบตเตอรี่ไม่เพียงพอใช้เพราะถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับในความหมายของผมคำว่าสำรองก็คือ จำเป็นครับ แบตเตอรี่ 1 ก้อนครับถึงแม้จะใช้ได้นานสำหรับกล้อง A7C แต่ก้อนเดียวในบางครั้งการออกทริปเกิน 1 วันหรือว่าคุณถ่ายเป็นระยะเวลานานๆอาจจะไม่พอซึ่งมันจะทำให้คุณหงุดหงิดเสียอารมณ์ในทริปแห่งความสุขของคุณได้เพราะฉะนั้นการมีแบตเตอรี่สำรองอีกสัก1ก้อนจะช่วยให้คุณเที่ยวอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องกังวลครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะสบายใจให้มากขึ้นครับเจ้าตัว A7C ตัวนี้นะครับก็รองรับการชาร์จผ่าน power bank เพราะฉะนั้นการมี power bank ติดตัวไปด้วยไม่ว่าจะใช้ชาร์จสมาร์ทโฟนที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเจ้าตัวนี้ก็รองรับในเรื่องของการใช้งานฉุกเฉินในการใช้เป็นแบตเตอรี่สำรองขณะถ่ายได้เช่นกันครับครับนั่นก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในการเตรียมอุปกรณ์นะครับสำหรับที่จะเอาไปใช้กับเจ้า A7C ในการออกเที่ยวทริปในปลายปีนี้อย่าลืมนะครับวางแผนมาอย่างดีนะครับสถานที่สวยงามแล้วก็อยากเก็บภาพและบรรยากาศที่ดีไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งและวิดีโอการเตรียมตัวในเรื่องของอุปกรณ์เพื่อไปออกใช้งานให้สนุกและไม่รู้สึกเสียอารมณ์ในทริปของคุณก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความสำคัญอย่างที่ผมแนะนำไปในวันนี้ครับสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือไม่แน่ใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือทดลองสินค้าได้ที่ Sony Store ทั้ง 6 สาขาไม่ว่าจะเป็นเลนส์ไมค์กริปหรืออุปกรณ์อื่นๆที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการออกทริปก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่ Sony Store ได้ครับหรือถ้าเกิดใครที่เลือกได้แล้วแต่ยังไม่สะดวกสำหรับการเดินทางตอนนี้ทาง Sony ก็มีช่องทางออนไลน์สามารถสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ของ Sony ได้ตามลิงก์ที่ผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ